สวัสดีค่ะทรายค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel SayaDiaryy นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวชีวิต preclinic ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพากันค่ะ เราขอเรียกสั้นๆว่าแพทย์มบูนะคะ โดยเราจะเริ่มกันที่ปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่งสำหรับเรานะคะ พอจบปี3มาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าปีหนึ่งอ่ะเป็นปีที่ว่างที่สุด แล้วก็ปีหนึ่งเป็นปีที่เรารู้สึกว่าเป็นการเรียนที่ไม่ได้เกี่ยวกับปี2แล้วก็ปี3เลยค่ะ เรารู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่ทำให้เราเหมือนแบบว่าปรับตัวให้เข้ากับมหาลัยให้ได้นะคะ โดยวิชาที่เรียนอ่ะก็จะมีวิชาพละ ตอนนั้นอ่ะเขาบังคับให้ลงลีลาศก็คือให้ลงเหมือนกันทั้งคณะ 48 คนนะคะ ให้ลงลีลาศเหมือนกัน แล้วก็จะมีวิชาภาษาอังกฤษ วิชาเลือกอีก2วิชาค่ะ มันชื่อว่า Holistic Health แบบว่ามนุษย์บูสังคมบูอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีวิชาเป็นวิทยาศาสตร์คล้ายๆวิทยาศาสตร์ม.ปลายเลยค่ะ แต่ว่ายากขึ้นมาอีกทั้งหมด3วิชานั่นก็คือฟิสิกส์เคมีแล้วก็ชีวะ โดยฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยถ้าใครที่ตอนม.ปลายเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ทำคะแนนได้ดีเนี่ยเราคิดว่าก็สามารถผ่าน3วิชานี้ไปได้แบบชิลๆเลยค่ะ แต่ว่าต้องเรียนเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่ามันแบบ deep ลงไปอีกกว่าที่เราเรียนตอนม.ปลายนะคะ แต่สำหรับเราแล้วเนี่ยที่ไม่ได้เก่งชีวะม.ปลายนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันแบบแอบยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นวิชาม.ปลายที่ยากขึ้นมาอีก แล้วก็เจาะลึกรายละเอียดลงไปอีกค่ะ แต่เราก็สามารถผ่านมันมาได้นะคะ แล้วก็วิชาที่เรารู้สึกว่ายากที่สุดตอนปีหนึ่งเป็นแบบว่าพีคที่สุดเลยเนี่ยก็คือวิชา Med Bio ค่ะ หรือว่า Medical Biology นะคะ เพราะว่ามันเป็นการเรียนเกี่ยวกับเนื้อเยื่อหรือว่า อะไรต่างๆที่มันแบบว่ายาก คือถ้าถามตอนนี้ก็คือลืมไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่าปี2กับปี3นะคะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับปี1เลย แค่ผ่านมันมาได้ก็พอ อันนี้แบบที่เราคิดนะคะ แล้วก็ปี1เนี่ยเป็นปีที่มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายสำหรับเราแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเขาให้เราเนี่ยเข้าปี1เพื่อมาแบบว่าปรับตัว เราก็เลยขอยกให้วิชา Medical Biology นะคะเป็นที่สุดของปี1ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิชาปี2 ปี2เนี่ยเป็นปีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มเห็นแบบเส้นทางในอนาคตแล้วว่าแบบว่าเราจะเป็นยังไง เพราะว่าปี2อ่ะเป็นปีที่เราเนี่ยเหมือนได้เข้ามาเรียนที่ แบบเป็นวิชาของคณะแล้วอะค่ะ แล้วก็จะมีเรียนกับสหเวชบ้าง โดยที่มหาลัยม.บูนะคะ พออยู่ปี2เนี่ยก็สามารถเข้ามาพักอยู่ที่หอแพทย์ได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ถ่ายกันอยู่ที่หอแพทย์นะคะ แล้วก็วิชาที่เราเรียนเนี่ยก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับความปกติทั้งหมดของร่างกายของเราค่ะ คือความปกติทั้งหมดคืออะไร ก็เป็นความปกติตั้งแต่ข้างในนะคะ จนถึงข้างนอกนะคะ มันคือยังไงใช่ไหมคะ ความผิดปกติ มันคือยังไงใช่ไหมคะ ความปกติตั้งแต่ข้างในจนถึงข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นความปกติตั้งแต่ cell bio หรือว่า biochem cell bio คืออะไรก็คือพวก DNA ต่างๆในร่างกายนะคะ หรือว่าการแบ่งตัวมันเป็นยังไงเซลล์นู่นนี่นั่น แล้วก็ biochem ค่ะ เป็นการเรียนเกี่ยวกับสารชีวโมเลกุลของร่างกาย เช่น คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน มีกระบวนการเมตาบอลิซึมยังไง หรือว่าเอนไซม์ในร่างกายนะคะทำหน้าที่ยังไงเพื่อให้แบบร่างกายเราเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นกลไกเกี่ยวกับสารชีวโมเลกุลนะคะ ต่อไปเป็นวิชา Gross Anatomy นะคะ ซึ่ง Gross Anatomy เนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ แบบข้างนอกข้างในเรียนหมด แบบผิวหนังกล้ามเนื้อ เส้นประสาทนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่เราอะไม่เก่งเลย แล้วก็ไม่ชอบเลย เพราะว่ามันจะต้องจำเยอะมากๆ แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะผ่านมันมาได้ค่ะ แม้ว่าจะสะบักสะบอมกันไปนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นวิชา Micro Anatomy หรือที่เราเรียกกันว่า Histology ค่ะ Histology เนี่ยเป็นการเรียนเกี่ยวกับเนื้อเยื่อต่างๆที่เหมือนแบบสไลด์มาแล้วนะคะ แล้วก็อยู่บนแบบแผ่นแก้วค่ะ แล้วเราก็เอาแผ่นแก้วนั้นนะคะไปใส่ไว้ในกล้องจุลทรรศน์ แล้วเราเนี่ยก็ไปส่องดูค่ะว่าหน้าตาของเนื้อเยื่อตรงนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็สนุกวิชานี้เป็นวิชาที่สนุกมากค่ะ เราชอบมากกว่า อนาโตมนะคะ ต่อไปค่ะ วิชานี้เราก็ชอบมากๆเหมือนกัน แม้ว่าคะแนนจะไม่ได้ดี แต่ว่ามันสนุกนะคะ ก็คือวิชา Physiology ค่ะ Physiology เป็นการเรียนเกี่ยวกับสรีรวิทยา ก็คือกลไกของร่างกายต่างๆ ร่างกายมีการตอบสนองอะไรยังไง เช่น ทำไมถึงท้องร้อง แบบเราหิวแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อะไรแบบนี้นะคะ ทำให้เราเนี่ยเข้าใจร่างกายของตัวเองมากขึ้นค่ะ แล้วก็วิชาปี2ที่เรารู้สึกว่าเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นพวกวิชาวช.แล้วก็ EBM วช.ก็คือเวชศาสตร์ชุมชนค่ะ เวชศาสตร์ชุมชนเนี่ยตอนก่อนที่จะมีโควิดนะคะ คือเราเนี่ยก็จะไปลงชุมชนค่ะ แล้วก็ไปคุยกับคนในชุมชนนะคะว่าเขาเป็นโรคอะไรยังไงไหม เพื่อดูอะค่ะว่าเขาเป็นอะไรบ้าง เป็นการเก็บข้อมูลของเรามานะคะ แล้วก็เขากินยาอะไรอยู่ เพื่อให้เราเนี่ยวิเคราะห์ว่าคนในชุมชนนี้เขาเป็นโรคนี้เพราะอะไร ยาที่เขากินเนี่ยคืออะไร ทำให้เราเนี่ยเข้าใจชุมชนมากขึ้นค่ะ แล้วก็ต่อไปคือวิชา EBM นะคะ หรือว่า Evidence Based Medicine สำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นวิชาเกี่ยวกับงานวิจัยค่ะ ที่แบบว่าสอนให้เราทำวิจัยเข้าใจมากขึ้นว่าการจะทำวิจัยเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ซึ่งสำหรับเราก็คือยากมาก มันเป็นงานกลุ่มด้วยนะคะ แต่ก็ผ่านมันมาได้ก็ดีใจแล้วค่ะ มีอีกวิชาหนึ่งค่ะที่เราลืมพูดถึงไปก็คือวิชา Neurobiology นะคะ เป็นการเรียนเกี่ยวกับระบบประสาทของเราค่ะว่าแบบสมองไขสันหลังจัดการอะไรยังไง มีหน้าตาเป็นยังไง เป็นวิชาที่ก็ยากแบบว่าหินอยู่ แต่ว่าเป็นวิชาที่สนุกนะคะ เราเป็นคนที่ชอบวิชาอะไรที่ทำให้เราอะเข้าใจร่างกายของตัวเองมากขึ้นค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นวิชาที่ดี แต่ว่าเกรดก็คือยาก ยากมากๆ ต่อไปนะคะจะเป็นปี3ค่ะ ปี3เป็นปีที่เราชอบมาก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 ค่ะเพราะว่าปี3เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับความผิดปกติของร่างกายทั้งหมดทั้งปีเลยค่ะ ซึ่งความผิดปกติเนี่ยเราก็จะเรียนตั้งแต่ข้างในจนถึงข้างนอกเหมือนกันนะคะ ข้างในเนี่ยที่เรารู้สึกว่าคือข้างในเนี่ยก็คือวิชา Genetic ค่ะ Genetic เป็นวิชาที่เกี่ยวกับพวกโครโมโซมอะไรเล็กๆ DNA ต่างๆของร่างกายที่ผิดปกติไปนะคะ แล้วก็จะมีวิชา Immunology หรือว่าวิชาภูมิคุ้มกันวิทยาค่ะทำให้เราอะเข้าใจระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองมากขึ้นนะคะ ตั้งแต่สิ่งแปลกปลอมเข้ามาหรือว่าร่างกายของตัวเองเนี่ยผิดปกติไปเองด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิชา Pathology ซึ่งเป็นวิชาหลักๆเลยของปี3ค่ะว่าเราเนี่ยมีความผิดปกติยังไงบ้าง มีทั้ง Clinical Pathology General Pathology แล้วก็ Systemic Pathology นะคะ เป็นความผิดปกติต่างๆ ตั้งแต่เนื้อเยื่อที่ผิดปกติหรือว่าการทำงานของเราเนี่ยทำให้ร่างกายเราผิดปกตินะคะ หรือว่าเม็ดเลือดอะไรต่างๆที่ผิดปกติของร่างกายก็จะอยู่รวมเป็น Pathology หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิชา Parasite ที่เราบอกว่าผิดปกติตั้งแต่ข้างในจนถึงข้างนอกเนี่ย Parasite ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อยู่ข้างนอกร่างกายนะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับหนอนพยาธิแมลงอะไรต่างๆที่ทำให้ร่างกายของเราอะผิดปกติไป แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือวิชา Microbiology นะคะ Microbiology เนี่ยก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับสิ่งผิดปกติเล็กๆ เช่นแบบพวกแบคทีเรียไวรัสเชื้อรา fungi ก็คือเชื้อราใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็จะเรียนหมดเลยแบบตั้งแต่ส่องกล้องการแบบว่าการตรวจดูเราจะเรียนเกี่ยวกับทางห้องแลบเนี่ยมากๆตอนปี3ทำให้เราเนี่ยชอบมากๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่าร่างกายเราผิดปกติยังไงเนี่ยก็จะมีวิชา Pharmacology ค่ะที่เราจะเรียนเกี่ยวกับยาว่าเราจะต้องใช้ยาอะไรยังไงในคนไข้แบบไหนก็เป็นอีกวิชาหนึ่งที่สนุกมากๆนะคะแล้วก็วิชานี้เราจะเรียนกับอาจารย์ที่คณะเภสัชโดยตรงเลยค่ะซึ่งอาจารย์เนี่ยก็เก่งมากๆนะคะอีกวิชาหนึ่งเป็นวิชาที่สนุกมากๆเลยค่ะสำหรับเราก็คือวิชา Clinical Correlation Clinical Correlation นะคะจะเป็นการเอาสิ่งที่เราเรียนทั้งหมดทั้งปี2แล้วก็ปี3อะมาเหมือนเป็นเคสเคสหนึ่งอะค่ะแล้วก็ให้เรานะคะทำความเข้าใจเคสแล้วก็วิเคราะห์เคสค่ะว่าเราจะจัดการกับคนไข้คนนี้ยังไงคนไข้เป็นอะไรนะคะโอ้โฮแบบเป็นวิชาที่เหมือนสอนแบบว่าองค์รวมแล้วก็ทำให้เราเข้าใจสิ่งที่เราเรียนมากขึ้นค่ะต่อไปนะคะเป็นวิชาที่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของเราของคนเรานะคะคือวิชา behavior ค่ะเราก็ชอบวิชานี้มากๆเหมือนกันนะคะทำให้เราอะเข้าใจคนมากขึ้นนอกจากเราจะเรียนเกี่ยวกับร่างกายเราแล้วเราก็ต้องเรียนเกี่ยวกับจิตใจของคนด้วยค่ะ อ๋อแล้วก็ที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ที่มีวิชา clinical pathology ใช่ไหมคะ ซึ่งวิชา clinical pathology แล้วก็ทุกวิชาที่เราพูดมาก็จะมีทั้ง lecture แล้วก็ lab ซึ่ง lab ของวิชา clinical pathology นะคะ ก็จะมีอยู่ lab หนึ่งที่เกี่ยวกับ การเจาะเลือดค่ะ ซึ่ง clinical pathology นะคะ ก็จะมีการทำหัตถการต่างๆมากมายแบบวัดความดันเจาะเลือดฟังเสียงอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ หรือว่าการตรวจปัสสาวะ แต่อันนึงที่แบบเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเราเลยก็คือวิชาการเจาะเลือดค่ะ ซึ่งเราเป็นคนที่กลัวเข็มมาก กลัวมากๆ แบบว่าแค่จับเข็มก็มือสั่นแล้วค่ะ แบบก็แบบโอ้โหเครียดมากแบบ แล้วแบบว่าก่อนวันที่เราจะเรียนอันนั้นจริงๆอะเราแบบพยายามเตรียมตัวเองทุกอย่างให้ไม่กลัวนะคะ ให้มือไม่สั่นก็คือเราแบบหยิบปากกาขึ้นมาค่ะก็หยิบตุ๊กตา แล้วก็แบบพยายามแบบว่าจิ้มจิ้มจิ้มลงไป เพื่อให้ตัวเองอะมือไม่สั่นนะคะ เพราะว่าเราอะกลัวมากว่าจะทำให้เพื่อนอะเจ็บ เพราะว่าการที่เราจะเรียนวิชานี้เจาะเลือดนะคะ เราต้องจับคู่กับเพื่อน2คนค่ะ แล้วก็สลับกันนะคะ ในการเก็บเลือดที่แบบตรงเนี้ยของเพื่อนอีกคนนึงค่ะ ซึ่งพอถึงวันนั้นนะคะ วิชาตอนนั้นอะก็คือแบบว่าแค่เราหยิบเข็มขึ้นมาก็มือสั่นแล้ว แล้วก็แบบใจดีสู้เสืออะแบบว่าจะจิ้มลงไปให้ได้ แต่พอไปค้างอยู่ที่ผิวหนังเพื่อนอะทุกคนมันแบบว่ามันไม่กล้าจิ้มเว้ยจนแบบมันก็ต้องวางลงก็แบบบอกเพื่อนว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรากลับมาแล้วเราก็เดินออกไปจากห้องค่ะ แล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหลแบบว่าไม่ไหวแล้วเราจะเรียนได้หรือเปล่าแบบว่ากลัวมากๆค่ะจนเราแบบโทรหาแม่ว่าแม่หนูจะเรียนได้จริงๆหรอแบบว่าหนูทำไม่ได้เลยนะแค่หนูหยิบเข็มอะก็มือสั่นแล้ว แล้วเหมือนเราก็ร้องร้องร้องอยู่อย่างนั้นจนแบบว่าเหมือนมันก็ฮึบได้ขึ้นมาแม่ก็ให้กำลังใจนะคะแบบแม่ก็ให้กำลังใจดีมากๆเลยว่าเออมันเป็นครั้งแรกนะแบบว่าสู้ๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วเราก็เลยแบบว่าฮึบแล้วก็เดินกลับเข้าไปในห้องใหม่แต่เราแบบโชคดีมากๆที่เพื่อนที่อยู่คู่กับเราอะเขาแบบน่ารักมากแบบว่าเขาบอกว่าเธอทำได้แบบสู้ๆนะแกทำได้แบบเรามั่นใจในตัวแกเราก็รู้แหละว่ามันก็คงกลัวนะแบบแต่ว่าก็เรามือสั่นขนาดนั้นอะแต่ว่ามันก็แบบให้กำลังใจค่ะรวมถึงอาจารย์ด้วยอาจารย์ก็คือดีมากๆสำหรับใครที่กลัวเข็มมากๆนะคะก็สามารถไปปรึกษาอาจารย์ได้แล้วก็เราอะมีเพื่อนคนหนึ่งที่กลัวเลือดมากๆกลัวจนเป็นลมเลยนะแต่ว่าก็สามารถผ่านวิชานี้มาได้นะคะก็ถ้าใครกลัวเข็มหรืออะไรยังไงก็อย่าเพิ่งกังวลไปนะแบบเราสามารถไปปรึกษากับอาจารย์ได้ค่ะหลังจากผ่านคาบแรกไปเสร็จปุ๊บคาบนั้นอะก็คืออาจารย์อะจับมือเราเลยเว้ยแล้วก็แทงลงไปแบบตอนนั้นคือตกใจมากแบบเฮ้ยแบบเราสามารถแทงคนอื่นได้ด้วยนะอะ <laughs> แล้วก็สุดท้ายก็คือแบบสามารถดูดเก็บเลือดกลับมาได้นะคะแล้วถ้าใครที่แบบว่ากลัวว่าเออทำครั้งเดียวหรือเปล่าคือไม่ใช่ค่ะเราจะยังมีวิชาเจาะเลือดเนี่ยออกไปอีกสัก2-3ครั้งนะคะทำให้เราอะ หายกลัวเข็มเป็นปลิดทิ้งเลยตอนเนี้ยที่เราแบบว่าไปฉีดวัคซีนมา ก็คือสามารถมองเขาแบบฉีดจิ้มลงไปของเราได้เลยเหมือนเราก็จะรู้ว่าเออมันแบบเจ็บแค่นี้แหละไม่เจ็บมากกว่านี้แล้ว ก็เลยยกให้วิชา Clinical Pathology นะคะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเราอีกอันนึงที่ยิ่งใหญ่มากๆกับการกลัวเข็มค่ะสำหรับวิชา Clinical Pathology นะคะพอเราเรียนจบไปแล้วเนี่ยก็จะมีการสอบอันนึงของปี 3 ค่ะที่เรียกว่าการสอบ OSCE นะคะหรือว่า OSCE ค่ะ OSCE คือการสอบทำหัตถการของเรานะคะก็คือเป็นการสอบปฏิบัติซึ่งจะเป็นแบบว่าฐาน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 คล้ายๆกับแลบกิ้งเลยค่ะแต่ว่าฐานหนึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้ประมาณ ได้เวลานะคะว่าเวลาฐานละ 5 นาทีค่ะซึ่งแต่ละฐานเนี่ยก็จะเช่นการสอบเจาะเลือดการดูทักษะของเรานะคะการสอบ วัดความดันการตรวจผลเลือดว่าเป็นกรุ๊ป A B O อะไรแบบนี้ค่ะเป็นการสอบที่สนุกมากๆนะคะแต่ว่าตอนนั้นก็คือเครียดมากแบบ เราอะซ้อมตอนกลางคืนค่ะแบบว่าสวัสดีค่ะคนไข้เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นซึ่งตอนซ้อมก็คือสนุกมากๆแต่ก็เครียดมากๆเหมือนกันค่ะถ้ารวมๆแล้ว3ปีเนี่ยเราคิดว่าตัวเราเองอะชอบวิชาปี3มากที่สุดแต่ถ้าเราไม่ผ่านปี1กับปี2มาเราก็จะไม่สามารถผ่านวิชาปี3ได้ค่ะซึ่งปี1ก็ไม่ค่อยเกี่ยวเนาะแต่ว่าปี2อะก็จะเกี่ยวกับปี3มากๆค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นการรีวิวชีวิต preclinic ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาของเราเองค่ะอาจจะมีตกหล่นไปบ้างเล็กน้อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่ปี3ที่เพิ่งขึ้นปี4ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่ว่าก็อยากจะมารีวิวชีวิต preclinic ให้ทุกคนฟังกันค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และถ้าอยากติดตามเราก็กด Subscribe ที่ช่อง SayaDiaryy นะคะ สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย